โอ้ยมันร้ายอย่างกับไม่รู้ผมตา
แตงโมจ่าธง แตงโมนะครับแตงโม แตงโมหวานเจี๊ยบแตงโมหวานเจี๊ยบ อ่า นะฮะวันนี้นะครับ สามลูกหนึ่งร้อยบาทสามลูกหนึ่งร้อยบาทขายเหมาเหมากันเลยเอาครับอ่า มาแล้วครับ แตงโมครับแตงโม อ่า แตงโมแตงโม เชิญได้ครับที่รถแตงโม นะฮะ รถดาบอรุณนะครับรถดาบอรุณอรุณครับ ขายแตงโมใช้เวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์ ใช้เวลาว่างวันหยุดราชการนะครับ มาจำหน่ายขายแตงโมกันแล้ว แตงโมครับแตงโมดาบอรุณนะครับ แดงจึ้งครึ่ง แดงสุดๆครับวันนี้เนี่ยดูครับตามมาดู นี่ครับ วันนี้นะครับ สามลูกร้อยใช้เวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาพรึบพรึบเอ้าด้านนี้ก็แดง ด้านนี้ก็แดงเอ้ามีแต่แดงกี่ด้านครับนี่ ครับเชิญ
เด็กเพื่อนละ
ครับผม ปึ๊บ เอา จะมองด้านไหนเลยครับแดงทุกด้าน เอาจะถ่ายให้ไม่เห็นลูกแตงโมด้วยครับมาโอเค ดึงกำลังดึงกำลังไป
กูไม่เพียงแต่แยงแตงโมจ่าทงเขียนเข้าไป
อ่าปึ๊บอ้าวแนมแนมแนม นะฮะด้านไหนแดงหมดครับผม ว้าว
ฝาฝาตกใจ
ฝักมือลูกค้ามาซื้อแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมลูกโตโตแตงโมติกจะติกจะอ้า เชิญครับเชิญ รถฝั่งรถผม